ในคาบนี้ก็จะเป็นการทบทวนการแบ่งโครงสร้างภายในของโลกตามลักษณะทางกายภาพและก็ทางเคมี วันนี้ครูจะไปแบบรวดเร็วนะคะ เอาแค่เนื้อเนื้อมาเริ่มจากการแบ่งโครงสร้างตามลักษณะทางกายภาพก่อน นักธรณีวิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะแบ่งโครงสร้างภายในของโลกออกเป็น ห้า ส่วนด้วยกัน โดยใช้เกณฑ์นี้เลยค่ะ ใช้เกณฑ์คลื่นไหวสะเทือน เอ๊ะจำได้ไหมเอ่ย คลื่นไหวสะเทือน คลื่นไหวสะเทือนเป็นคลื่นที่จะเกิดเมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น มันก็จะมีคลื่นที่ปล่อยพลังงานออกมาจากจุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ซึ่งสำหรับเกณฑ์นี้เราก็จะยึดเจ้าคลื่นในตัวกลาง คลื่นในตัวกลางมี สอง คลื่นด้วยกัน คือคลื่น P นะคะ primary wave หรือคลื่นปฐมภูมิ คุณสมบัติเฉพาะของเขาคือเป็นคลื่นที่พิเศษมากเลย พิเศษยังไงคะ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาสามารถที่จะผ่านตัวกลางได้ทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนะคะ ต่อไปค่ะคลื่น S secondary wave หรือคลื่นทุติยภูมิ คุณสมบัติของเขาจะต่างกับคลื่น P นะคะ คือเขาจะผ่านได้เฉพาะตัวกลางที่เป็นของแข็งเท่านั้น อ่ะ ทีนี้เรามาดูการแบ่งโครงสร้างโลกตามลักษณะทางกายภาพ แบ่งเป็น ห้า ส่วน ห้า ชั้นใช่ไหมคะ มาดูส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่เรียกว่าธรณีภาคค่ะ ลิโทสเฟียร์ ตรงนี้นะ ประกอบด้วยส่วนที่เป็นเปลือกโลกค่ะ บวกกับบริเวณเนื้อโลกตอนบนสุดนะคะ ส่วนนี้มีสถานะเป็นของแข็ง คำถามต่อไปคือทราบได้ยังไงอะว่าส่วนของธรณีภาคมีลักษณะเป็นของแข็ง เนื่องจากว่าสิ่งที่เราเจอค่ะ เราเจอคลื่นใช่ไหมคะ เพราะว่าทางกายภาพเราใช้เกณฑ์คลื่นไหวสะเทือนเป็นเกณฑ์ สิ่งที่เราเจอเรียนสีเส้นสีฟ้าฟ้า อันนี้คือคลื่น S นะคะ คลื่นทุติยภูมิผ่านได้เฉพาะตัวกลางที่เป็นของแข็งเท่านั้น ส่วนเส้นสีแดง อันนี้คลื่น P นะคะ primary wave ลักษณะของเขาคือผ่านได้ทุกตัวกลางเลย ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนะคะ สิ่งที่เราเจอ ใต้เปลือกโลกของเราเป็นเนื้อโลกตอนบนสุดเนี่ยสิ่งที่เราเจอเราก็จะเจอทั้งสองคลื่นเลยเพราะฉะนั้นสำหรับ ส่วนแรกธรณีภาคเนี่ยมันจึงมีสถานะเป็นของ ต่อไปชั้นที่สองชั้นที่เป็นฐานธรณีภาค asthenosphere นะพูดง่ายๆฐานธรณีภาคเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นเนื้อโลกชั้นบนนั่นเองเราจะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันนะเมื่อคลื่น P แล้วคลื่น S ผ่านมายังจุดที่เรียกว่าโซนความเร็วต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะนักเรียนเห็นคลื่นไหมคะมันจะยึกยักยึกยัก นั่นมาจากว่าหินบริเวณนี้จะมีจะเป็นหินที่มีคุณสมบัติยืดหยุ่นนะคะคล้ายกับพลาสติกมีอุณหภูมิความร้อนที่สูงนะคะหรือจะเรียกง่ายๆว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่มีแมกมานั่นเอง ถ้าคำถามถามว่าลาวาที่พวยพุ่งออกมาจากภูเขาไฟระเบิดเนี่ย มีแหล่งกำเนิดมาจาก ชั้นไหนของโลกนักเรียนก็ต้องตอบว่าชั้นฐานธรณีภาคบริเวณที่เป็นโซนความเร็วต่ำนะคะอ่ะมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมเราเจอทั้งสองคลื่นเลยนะคะนั่นแสดงว่าโซนตรงนี้ก็ยังเป็นของแข็งอยู่นะคะ ต่อไปค่ะโซนเปลี่ยนผ่านโซนตรงนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเส้นเนี่ย โดยเฉพาะเส้นสีแดงนะคะปฐมภูมิมันจะมีความหักเหของคลื่นนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนั่นแสดงว่าตรงนี้ มันจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไงล่ะเนื่องจากโซนตรงนี้มันเป็นโซนสิ้นสุดก่อนที่จะถึงเนื้อโลกชั้นล่างซึ่งเป็นชั้นที่สามถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานะตัวกลางของของบริเวณนี้นะคะ มันต่างกัน เมื่อคลื่นผ่านตัวกลางที่มันต่างกันเนี่ยมันก็แสดงออกด้วยการ หักเหของคลื่นนะคะ อ่ะสรุปว่าในชั้นที่สองฐานธรณีภาคเราเจอทั้งคลื่น S แล้วก็คลื่น P นั่นแสดงว่าชั้นฐานธรณีภาคจะต้องมีสถานะเป็นของแข็งต่อไปค่ะชั้นที่สาม ชั้นมัชฌิมภาคหรือมีโทสเฟียร์ ชั้นนี้นะคะพูดง่ายๆก็คือเป็นชั้นเนื้อโลกชั้นล่างนั่นเองสิ่งที่เราเจอเราเจอทั้งสองคลื่นเห็นไหมคะคลื่น S แล้วก็คลื่น P นั่นแสดงว่าเมื่อเจอทั้งสองคลื่นเนี่ยสถานะของชั้นมัชฌิมภาคจะต้องมีสถานะเป็นของแข็งต่อไปชั้นที่สี่คือชั้นแก่นโลกชั้นนอก outer core นะคะ ชั้นนี้ สิ่งที่เราเจอนักเรียนดูคลื่นสิเราเจอแค่คลื่น ปฐมภูมิคลื่นสีแดง แต่ว่าคลื่น S คลื่นทุติยภูมิหายไป นั่นแสดงว่าอะไรคะ นั่นแสดงว่าชั้นนี้ต้องมีสถานะเป็นของเหลว เนื่องจากคุณสมบัติของคลื่น S เนี่ยมันผ่านได้เฉพาะตัวกลางที่เป็นของแข็งถูกต้องไหม เมื่อไหร่ที่เจอตัวกลางที่เป็นของเหลวเนี่ยคลื่น S ก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ อ่า มันก็เลยเป็นข้อพิสูจน์ว่าโอเค ชั้นแก่นโลกชั้นนอกเนี่ย มีสถานะเป็นของเหลวนะ ต่อไปชั้นสุดท้ายลึกสุดใจกลางของโลก คือแก่นโลกชั้นในค่ะ inner core ชั้นนี้ สิ่งที่เจอ อ่า คลื่นสีฟ้า คลื่นทุติยภูมิของเรากลับมาแล้ว และคลื่น P ก็ยังมีเช่นเดิม แสดงได้ว่าชั้นแก่นโลกชั้นในเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ จบไปแล้วสำหรับการแบ่งโครงสร้างภายในของโลกทางกายภาพโดยใช้คลื่นไหวสะเทือนเป็นเกณฑ์ สำหรับในส่วนข้อมูลนี้นะคะ อันนี้ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ครูจะไม่เน้นมากในเรื่องของระดับความลึก ถ้านักเรียนจำได้ก็ดี ถ้า จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าในส่วนนี้ไม่ได้ออกสอบนะคะ เนื้อหามันมันจะลึกเกินไป ต่อไปค่ะ การแบ่งโครงสร้างโลกทางเคมีบ้าง สำหรับเกณฑ์นะคะ ในการแบ่งโครงสร้างโลกทางเคมีเนี่ย เราก็ใช้คุณสมบัติทางเคมีของหิน สสารที่อยู่ในโลกนะคะ แล้วก็เอาส่วนประกอบทางกายภาพด้วยนั่นแหละ มาเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ก็จะแบ่งได้ออกเป็นสามชั้นใหญ่ๆ ชั้นแรกเลย คลัส ชั้นเปลือกโลกค่ะ ชั้นที่สอง ชั้นเนื้อโลกค่ะ แมนเทิล ชั้นที่สาม ชั้นแก่นโลกค่ะ คอ ทีนี้ในสามชั้นเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่นะคะ อ่ะ เรามาดูทีละชั้นกัน เริ่มจากชั้นเปลือกโลกก่อน คลัส นะคะ เปลือกโลกเป็นผิวโลกชั้นนอกสุดที่เราอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ องค์ประกอบส่วนใหญ่ของเขาก็จะ เป็นซิลิคอน เป็นอลูมิเนียมนะคะ ออกซิเจน แบ่งได้เป็นสองส่วน ส่วนแรกที่เราเรียกว่าเปลือกโลกทวีปนะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่รองรับส่วนที่เป็นแผ่นดิน เรียกอีกชื่อว่าไซอัน ไซอันมาจากอะไรนักเรียน ไซอันมาจากการที่ในเปลือกโลกทวีปเนี่ยเขาจะมีแร่ที่มันเยอะมากๆเนี่ยก็คือเจ้าซิลิคอน แล้วก็อลูมิเนียมนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะดึงเอาอักษรสองตัวแรกของแร่ซิลิคอนคือ เอส ไอ กับอลูมิเนียม เอ แอล เนี่ยเอามาเป็นชื่อเรียกว่าไซอัล นะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะคะชั้นหินในเปลือกโลกทวีปเนี่ยนักเรียนจำเลยนะคะอันนี้ดอกจันไว้เลย ก็จะเป็นหินแกรนิตใช่ไหมคะอย่างเช่นเทือกเขาหิมาลัยเทือกเขาแอลก็จะเป็นหินแกรนิตทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของหินแกรนิตกันนิดนึงหินแกรนิตจะมีคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทานนะมีลักษณะผลึกใหญ่ เนื้อหยาบค่ะแล้วก็มีสีค่อนข้างที่จะเป็นสีจางนะคะ ที่มาของหินแกรนิตเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการเย็นตัวของแมกมาอย่างช้าๆค่ะมันก็เลยทำให้ หินแกรนิตเนี่ยมันมีลักษณะสีที่จางนะคะเราจะเรียกหินแกรนิตว่าเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนเนาะต่อไปค่ะมาดูเปลือกโลกที่เป็นเปลือกโลกมหาสมุทรบ้างเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไซมา ที่มาของไซมาก็คือ ในเปลือกโลกมหาสมุทรเนี่ยมันจะมีแร่ซิลิคอนกับแมกนีเซียม ที่มันเยอะมากๆนะคะถามว่าแร่อื่นไม่มีหรอก็มีค่ะอย่างเช่นเหล็กอ่ะออกซิเจนก็มีแต่ที่เยอะเนี่ยก็คือซิลิคอนกับแมกนีเซียมเนาะซิลิคอนก็เหมือนเดิมเลยค่ะอักษรตัวแรกของซิลิคอน เอส ไอ กับแมกนีเซียม เอ็ม เอ นะคะก็เอามารวมกันแล้วก็เรียกเปลือกโลกมหาสมุทรว่าไซมาในเปลือกโลกมหาสมุทรเนี่ย หินส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นหินบะซอลต์สรุปนะเปลือกโลกทวีป องค์ประกอบของแร่ที่จะมีเยอะก็คือซิลิคอนกับอลูมิเนียม หินส่วนใหญ่จะเป็นหินแกรนิต แต่ถ้าเปลือกโลกมหาสมุทร องค์ประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแร่ซิลิคอนอ่ะเหมือนกับทวีปใช่ไหมคะแต่ที่ต่างก็คือเขาก็จะมีแมกนีเซียมเพิ่มขึ้นมานะคะหินส่วนใหญ่ของเปลือกโลกมหาสมุทรที่รองรับทะเลเนี่ยก็จะเป็นหินบะซอลต์อ่ะต่อไปค่ะ ก่อนที่จะถึงชั้นที่สองเรามารู้จักแนวแบ่งโมโฮโลวิซิกหรือครูจะเรียกสั้นๆว่า แนวแบ่งโมโฮ คืออะไรคือแนวรอยต่อที่อยู่ระหว่างส่วนที่มันเป็นเปลือกโลกกับเนื้อโลกพูดง่ายๆก็คือเป็นรอยต่อที่มันแบ่งนั่นเองค่ะแบ่งบริเวณเปลือกโลกกับเนื้อโลกมาคั่นกลางแค่นั้นเองต่อไป ส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นส่วนของเนื้อโลกหรือว่าแมนเทิล เนื้อโลกเนี่ยมันคือส่วนที่อยู่ใต้เปลือกโลกลึกลงไปถึงระดับความลึก สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อโลกอ่ะเรามาดูรายละเอียดของเขานิดนึง เขาก็จะแบ่งเป็นเนื้อโลกตอนบนสุด เนื้อโลกตอนบนและเนื้อโลกตอนล่าง มาดูทีละส่วนกัน เนื้อโลกตอนบนสุดนะคะ ส่วนตรงนี้จะมีสถานะเป็นของแข็ง เป็นฐานที่รองรับเปลือกโลกทวีปกับเปลือกโลกมหาสมุทรค่ะ อยู่ใต้เส้นแบ่งแนวโมโฮโรวิซิกนะคะ เราจะเรียกบริเวณที่ รวมเปลือกโลก กับเนื้อโลกตอนบนสุดว่าธรณีภาคจำได้ไหม ต่อไปเนื้อโลกตอนบนค่ะ เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ชั้นฐานธรณีภาคนะคะ แอปติโนสเฟียร์ ชั้นนี้ก็จะอยู่ที่ระดับความลึกตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร บริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะของหินที่เป็นหินแข็งเนื้ออ่อน ลักษณะคล้ายกับพลาสติกนะคะ มีอุณหภูมิที่สูง ด้วยอุณหภูมิที่สูงเนี่ยทำให้แร่บางส่วน มันหลอมละลายแล้วก็กลายเป็นแมกมา เพราะฉะนั้นบริเวณนี้แหละ เวลาที่มีภูเขาไฟระเบิดแล้วมีลาวาที่มันปะทุขึ้นมาเนี่ยนะคะ ลาวาก็จะมาจากชั้น ชั้นเนื้อโลกตอนบนหรือว่าชั้นฐานธรณีภาคนะคะ ที่บอกไปเมื่อกี้จำได้ไหม ต่อไป เนื้อโลกตอนล่างค่ะ เนื้อโลกตอนล่างก็จะมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ที่ระดับความลึกตั้งแต่ เจ็ดร้อย เลยค่ะ แล้วก็ยาวไปจนถึงลึก สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร องค์ประกอบส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเจ้าเหล็กแมกนีเซียมซิลิเกตเนาะ ต่อไป ชั้นที่สามค่ะ ชั้นคอ แก่นโลกคือส่วนที่อยู่ใจกลางของโลก ใจกลางของโลกก็จะมีองค์ประกอบส่วนใหญ่นี่จำเลยนะนักเรียนนะคะ อันนี้ออกข้อสอบชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย องค์ประกอบส่วนใหญ่ของแก่นโลกก็จะ เป็นเหล็กกับนิกเกิลนะคะ ในชั้นแก่นโลกเนี่ยจะมีความดันที่สูงมาก ความหนาแน่นเยอะมาก แล้วก็อุณหภูมิที่ร้อนจัดๆนะคะ แบ่งเป็นแก่นโลกชั้นนอก outer core ค่ะ ในชั้นนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าคลื่นทุติยภูมิคลื่น S เนี่ยที่มันมีคุณสมบัติผ่านได้เฉพาะตัวกลางที่เป็นของแข็งเท่านั้น มันไม่สามารถที่จะผ่านชั้นนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าชั้นนี้มีสถานะเป็นของเหลวนั่นเอง ของเหลวมาจากอะไร มาจากการที่ อย่างที่บอกคือชั้นนี้อุณหภูมิสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นด้วยอุณหภูมิสูงนี่แหละนะคะ มันก็หลอมละลายธาตุเหล็กนิกเกิล นะคะ ให้มีสถานะเป็นของเหลว ต่อไปลึกสุดใจกลางของโลกเลยค่ะ แก่นโลกชั้นในหรือ inner core ชั้นนี้อุณหภูมิสูงที่สุดในสามโลกเลย ด้วยความดันและก็อุณหภูมิที่มันมหาศาลเนี่ย มันไปกดทับแล้วก็เหมือนเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลเลยค่ะ ของเหล็กกับนิกเกิลนะคะ ให้กลายเป็นของแข็งที่มีสถานะร้อนจัดๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งโครงสร้างของโลกทางเคมี แบ่งเป็นสามชั้นเนาะ เปลือกโลก คลัส สอง เนื้อโลก แมนเทิล และสาม แก่นโลก คอ ทีนี้ครูขอสรุปสั้นๆนะคะสำหรับการแบ่งโครงสร้างของโลก เราก็จะแบ่งเป็นเคมีกับกายภาพ เกณฑ์ที่จะใช้สำหรับทางกายภาพก็คือใช้เกณฑ์ของคลื่นไหวสะเทือนนะคะ คลื่น P คลื่น S มาเป็นเกณฑ์ ส่วนทางเคมีก็จะใช้องค์ประกอบทางเคมีของหินอุกกาบาตนะคะ แล้วก็ เอาองค์ประกอบทางกายภาพมาร่วมด้วย เคมีก็จะแบ่งออกเป็นสามชั้น คือเปลือกโลก เนื้อโลก แล้วก็แก่นโลก สำหรับทางกายภาพแบ่งเป็นห้าชั้นค่ะ ธรณีภาค ฐานธรณีภาค มัชฌิมภาค แก่นโลกชั้นนอก และแก่นโลกชั้นใน
ต่อไปครูจะเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างการแบ่งโครงสร้างภายในของโลกทางเคมีกับทางกายภาพ มาดูทางฝั่งเคมีก่อน ฝั่งเคมีอย่างที่บอกคือแบ่งเป็นสามชั้นใช่ไหมคะ ชั้นแรกก็จะเป็นชั้นเปลือกโลกคลัสนะคะ อยู่ตรงไหนชั้นเปลือกโลก เปลือกโลกเนี่ยถ้าเราดูจากรูปนี้เนาะ มันก็จะอยู่ส่วนนอกสุด อ่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นการที่เราเห็นเป็นแท่งๆเนี่ยมันเป็นการแบบ ขยายนะคะ ให้เราแบบเห็นชัดมากขึ้น ขยายเพื่อมาเปรียบเทียบกับทางฝั่งกายภาพอะค่ะ อ่ะ อยู่ตรงนี้นะ สำหรับชั้นเปลือกโลก ต่อไปค่ะ ชั้นที่สองคือชั้น แมนเทิล แมนเทิลก็จะเป็นส่วนของเนื้อโลก อาจจะอยู่ตรงนี้นะคะ ชั้นเนื้อโลกชั้นที่สอง พอเขาขยายมามันก็จะ อ่ะ ซูมให้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็เปรียบเทียบกับทางฝั่งกายภาพ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนึง ต่อไปชั้นที่สาม ชั้นแก่นโลก ชั้นคอค่ะ ชั้นที่อยู่ด้านในสุดเลยนะคะ ต่อไปในทางกายภาพบ้าง กายภาพแบ่งเป็นห้าชั้น ชั้นแรกเราจะเรียกว่าธรณีภาค หรือลิโทสเฟียร์ ประกอบด้วยส่วนที่เป็นเปลือกโลก บวกกับส่วนที่เป็นเนื้อโลกตอนบนสุดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นหินแข็งเนาะ มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ อยู่ตรงไหนล่ะ ถ้าดูรูปทางขวา เปลือกโลกบวกเนื้อโลกตอนบนสุดนี่คือเปลือกโลกนะ สีน้ำตาลเข้มเนี่ย นักเรียนเห็นไหมคะ ดูจากรูปเนี่ย ความหนาบางมันจะไม่เท่ากันเนาะ ทางขวา มันจะหนากว่าทางซ้าย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่เปลือกโลกอย่างเดียว มันรวมกับส่วนที่เป็นเนื้อโลกตอนบนสุดไปด้วย ขยายภาพให้ชัดเจนขึ้นเป็นการเปรียบเทียบ ซ้ายเคมี ขวากายภาพนะคะ ซ้ายเนี่ยเปลือกโลกมันจะอยู่แค่ระดับตรงนี้ใช่ไหมคะ ความหนาความลึกของมันเนี่ย แต่ถ้าเป็นธรณีภาคแบ่งตามกายภาพเนี่ย มันจะเป็นเปลือกโลกบวกกับเนื้อโลกตอนบนสุด อ่ะ มันก็จะลงลึกมานิดนึงนะคะ ต่อไปชั้นที่สอง ชั้นฐานธรณีภาค แอตติโนสเฟียร์นะคะ หรือว่าพูดง่ายๆคือเป็นชั้นเนื้อโลกตอนบนนั่นเอง ถ้าเราเทียบกับทางฝั่งซ้ายทางเคมีเนี่ย มันก็จะอยู่บริเวณชั้นแมนเทิล ชั้นที่สามค่ะ ชั้นมัชฌิมภาค มีโซสเฟียร์ หรือว่าเป็นส่วนของเนื้อโลกตอนล่างนะคะ ถ้าดูทางฝั่งซ้าย อ่า เห็นไหมคะ มันก็ยังคงอยู่ชั้นแมนเทิล ต่อไปค่ะ ชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้าของกายภาพ มันก็จะไปเท่ากับชั้นที่สาม อ่ะ ของทางเคมี คือชั้นคอนะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งกายภาพ เขาก็จะแบ่งเป็นสองชั้นย่อยลงไปอีก คือแก่นโลกชั้นนอกกับแก่นโลกชั้นใน ซึ่งแก่นโลกชั้นนอกแล้วก็แก่นโลกชั้นในจะมีธาตุอะไรเป็นส่วนประกอบคะ เหล็กกับนิกเกิลนะคะ ทีนี้มาดู outer core ก่อน แก่นโลกชั้นนอก บริเวณตรงนี้จะมีสถานะเป็นของเหลวร้อนจัด เนื่องจากอุณหภูมิมันสูงใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เหล็กกับนิกเกิลเนี่ยกลายเป็นแบบของเหลวที่มันร้อนจัด ก็เลยมีสถานะเป็นของเหลวไป ต่อไปค่ะ ชั้นในสุดเลย inner core ค่ะ ชั้นนี้ด้วยความดันที่มันเยอะมาก อุณหภูมิที่มันสูงมากๆนะคะ มันก็ไปกดทับเหล็กกับนิกเกิลเนี่ยให้มีสถานะเป็นของแข็งที่แบบร้อนจัดมากๆ สรุปแล้วการแบ่งโครงสร้างภายในของโลกทั้งทางกายภาพและทางเคมีอ่ะมันก็เหมือนกันนะคะ เป็นโครงสร้างแบบเดียวกัน เพียงแค่ว่าเขาอ่ะใช้เกณฑ์คนละตัวกัน ทางเคมีก็จะใช้เกณฑ์ของคุณสมบัติทางเคมีของหินใช่ไหมคะ อุกกาบาตเหล็กอะไรอย่างเงี้ย เป็นเกณฑ์ของการแบ่งชั้นก็แบ่งได้เป็นสาม แต่ว่าถ้าทางกายภาพอ่ะก็เอาเกณฑ์ของคลื่นไหวสะเทือนอ่ะมาเป็นเกณฑ์ก็เลยแบ่งได้ห้าชั้น สำหรับเนื้อหาในวันนี้นักเรียนก็น่าที่จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาด้วย
แนวทางข้อสอบก็อาจจะประมาณนี้ลองมาทำกันเล่นๆดูว่าเราทำได้หรือเปล่า เริ่มที่คำถามข้อแรกนะคะ ลาวาที่ปะทุขึ้นมาบนผิวโลก มีแหล่งกำเนิดมาจากชั้นโครงสร้างใด นักเรียนเพิ่งสอนไปอ่ะจำได้หรือเปล่า ลาวาที่ปะทุขึ้นมาบนโลกเวลาที่เกิดภูเขาไฟระเบิด จะมีแหล่งกำเนิดมาจากชั้นโครงสร้างฐานธรณีภาคค่ะคำถามที่สอง ชั้นเนื้อโลกประกอบด้วยสสารที่มีสถานะใด ชั้นเนื้อโลก นักเรียนเนื้อโลกมีสถานะเป็นของแข็ง คำถามที่สาม หากผลการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของก้อนหินก้อนหนึ่งอ่ะพบว่าเป็นหินแกรนิต หินก้อนนี้สันนิษฐานแล้วน่าจะกำเนิดมาจากส่วนใดของโครงสร้างโลก เรียนจำได้ไหมคะ หินแกรนิต หินแกรนิตอยู่บริเวณเปลือกโลก ทวีปหรือเปลือกโลกมหาสมุทร เปลือกโลกทวีปค่ะ แล้วถ้าเป็นหินบะซอลต์ล่ะ ต้องตอบว่าเปลือกโลก มหาสมุทร ต่อไป เปลือกโลกมหาสมุทรประกอบด้วยองค์ประกอบของธาตุใด เขาถามธาตุละ มีองค์ประกอบของธาตุใดเป็นส่วนใหญ่คะ เปลือกโลกมหาสมุทรเนี่ย เปลือกโลกมหาสมุทรเราจะเรียกอีกชื่อนึงว่าอะไร ไซ ไซมา ไซมาจากซิลิคอน เอ็ม เอ มาจาก แมก แมกมา เอ้ยไม่ใช่ แมกนีเซียม แต่ถามว่ามีแร่ธาตุอื่นหรือเปล่า ก็มีนะคะ อย่างเช่นพวกเหล็ก ออกซิเจนก็มีเหมือนกัน แต่ว่าที่เยอะสุดก็ซิลิคอน แล้วก็แมกนีเซียม ต่อไปค่ะ คำถามสุดท้าย โครงสร้างโลกชั้นใดมีความหนาแน่นที่สุด นักเรียนข้อนี้ง่ายมาก โครงสร้างโลกที่มีความหนาแน่นที่สุด ให้จำไว้เลยว่า ยิ่งลึกลงไปเท่าไหร่ ความดัน ยิ่งมากเท่านั้น อุณหภูมิยิ่งสูงเท่านั้น ความหนาแน่นก็จะเยอะเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีช้อยส์นะคะ เป็นการแบ่งลักษณะทางเคมี เราก็ต้องตอบว่า ชั้นแก่นโลก มีความหนาแน่นมากที่สุด ถ้าเทียบกับเปลือกโลกแล้วก็เนื้อโลกนะคะ อ่ะ เอาล่ะ สำหรับในภาพนี้นะคะ ก็เนื้อหาประมาณนี้ นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้การสอบกลางภาคนี้ได้คะแนนดีๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ